สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ ปี หกห้า กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสีน้อยนะครับผม วันนี้ก็คำเตือนนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ เข้ามาหลายงวดติดๆแล้วก็ก็คำเตือนนะครับก็ ระมัดระวังนิดนึงอย่าไป อย่าไป ทุ่มเทมากนะครับเพราะว่าเอาแค่สนุกสนานพอครับเชฟหนุ่มก็เตือนตลอดนะครับก็เป็นความหวังดีจากเชฟหนุ่มนะครับ ก็เอาแค่พอสนุกสนานคลายเครียดได้ค่าน้ำค่าน้ำพริกน้ำปลาก็ก็ก็พอแล้วเนาะ ก็อย่าไปอันนี้กับมันมาก ก็เป็นทำเพื่อความบันเทิงสนุกเฮฮาคลายเครียดเนาะถ้าเป็นหนักๆมากเดี๋ยวมันจะเครียดมันมันจะไม่คลายเครียด ก็ครับผมวันนี้ผู้สนับสนุนช่องของเชฟหนุ่มวันนี้ก็คืออ่ายังคุยกันอยู่หมดสัญญาแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเชฟหนุ่มถ้ายังมีคนติดต่องานก็ติดต่อมาได้ครับผมที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เป็น ไอ ดี ไลน์ ครับส่วน ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับส่วนอ่าผู้สนับสนุนเดิมซับร่ำรวยเชฟหนุ่มก็ยังคุยกับเขาอยู่ถ้าเขาโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะวันนี้ขอ คุยกับเขาก่อนเนาะ โอเคครับเรามาสรุปผลของวันที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะครับผมยี่สิบห้าเชฟหนุ่มให้ไปเด่นที่ ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า วันนี้เชฟหนุ่มตัวเดียวเชฟหนุ่มฟันที่ห้ายังไงก็ต้องมีมาให้เห็นก็มาดูกันนะครับเฉพาะกิจออก ห้า แปด สอง กับ เจ็ด สี่ เจ็ด มาครับผมแต่เชฟหนุ่มจับคู่ให้ไม่เข้าจับให้ไป เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า มันออก เจ็ด สี่ เนาะเข้าเจ็ดตัวเดียวแต่มาถูกทางละเจ็ดมาละเจ็ดมาตัวที่หนึ่ง ส่วนห้า แปด สอง แปด ห้ามาเหมือนกันครับห้ามาแต่ไปอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าใครวิ่งก็ได้นะครับผมส่วนแปด สองนี่ไม่มีนะครับผม ห้านี่ เน้นวิ่งลูดใครวิ่งก็ได้เนาะแปะไอ้ห้าเนาะ ส่วนพิเศษออก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กับ สอง ศูนย์ มาแล้วครับผม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับผม ตัวกลับนะครับแล้วก็ เจ็ด หนึ่ง ก็มาตรงๆนะครับผม เจ็ด หนึ่ง นะครับผม ส่วนรอบ ปกติออกศูนย์ไอ้หก ศูนย์ สี่ กับ ศูนย์ สาม ครับ ศูนย์ สาม ก็มาแล้วครับผม ตรงๆนะครับ ศูนย์ สาม แล้วก็ หก ศูนย์ สี่ ก็ ศูนย์ สี่ นะครับมาครับรอบนี้ กระจายครับดูดิเชฟหนุ่มให้ สี่ ศูนย์ ห้า มันออก หก ศูนย์ สี่ มันทำเราอีกแล้วเนาะทำไปได้เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ ห้า แปด ห้า แปด สอง เชฟหนุ่มให้ ห้า เก้า แปด ดูดูก็นี่ก็ผิดแต้มเดียวอีกแล้ว นี่ก็ผิดแต้มเดียวเหมือนกันเนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ผิดนะตัวนี้ผิดแต้มเดียว ห้า เก้า แปด นี่เนาะ ศูนย์สี่มาครับ ส่วน วี ไอ พี ออกศูนย์สองก็มาตัวตรงๆนะครับศูนย์สองมาสองรอบนะครับผม ศูนย์สอง แล้วก็ห้าสอง ห้าสองนี่มา ตัวที่วิ่งลูดนะครับมาห้าสองมีคนได้กับเชฟหนุ่มด้วยนะครับห้าสอง ห้าสองมาตัวเด่นมาดูซิว่ามาหมดไหมศูนย์มาครับห้ามาครับเจ็ดมาครับ เก้ามาไหมเก้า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 ไม่มาครับ แหมหายไปไหนเก้าเนี่ย ตายสนิทเก้าตายไปตัวนึง โอเคครับก็ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าแตกกระจายเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดครับผม ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม มาครับตามต่อของวันนี้ วันที่ยี่สิบ หกกันเลยครับ วันที่ยี่สิบหกเชฟหนุ่มก็จะทำให้มันชัดๆมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามองบอกเห็นดอกน่าจะพูดภาษาอีสานเชฟหนุ่มก็ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอะไรคือไม่บอกให้เข้าใจเนาะ ก็ ไม่รู้ท่านช่วยบอกให้เข้าใจหน่อยครับว่ามองไม่เห็นอะไรเพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเพิ่งคอมเมนต์มาเมื่อวานคนอื่นเขาดูเขาก็เห็นกันแต่ช่วยคอมเมนต์มาให้เชฟหนุ่มเข้าใจด้วยนะครับ วันนี้เด่นที่ หนึ่งนะครับผม หนึ่ง ห้า หก แล้วก็แปดนะครับวันนี้ วิ่งลูดนะครับวันนี้วิ่งลูด วิ่งลูดที่ แปดนะครับผม วิ่งลูดที่แปดนะครับ จับชุดให้ก็จะเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนห้านะครับผมก็จะเป็น ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้านะครับ ส่วนหกก็จะเป็น หก เจ็ด หกแปด หกเก้าแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนะครับผม ส่วนแปดก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับ ตามนี้ครับผมคู่เบิ้ลนะครับเมื่อวานไม่เออเมื่อวานมี มาเบิ้ลหน้าเนาะศูนย์ศูนย์สอง เมื่อวานมาเบิ้ลหน้าแล้วก็อะไรอีกนะเมื่อวานมีเบิ้ลหลังไหม ไม่มีเนาะ วันนี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าห้า หกหก แล้วก็แปดแปด ชุดสามตัวนะครับผม ชุดสามตัว ไม่แตกเฉียวอีกแล้วเมื่อวาน วันนี้มันต้องแตกนะ มันอยู่ไม่ ไม่ไกลเกินเอื้อม เอา หก หนึ่งห้า หกหนึ่งห้า แล้วก็ หกหนึ่งห้าแล้วก็จะเป็นอะไรดีเนาะ หกมาแล้วก็ต้องเป็น หนึ่งเนาะ หนึ่ง เจ็ด เจ็ดอะไรดีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด เอา หนึ่งเจ็ดอะไรดีเชฟหนุ่มจะเอาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าหรือเปล่า หนึ่งเจ็ดห้าไปอะ แล้วก็ ส่วนเป็นห้า ห้าแปด ห้าแปด อืมเมื่อวานแปดสองออกไปแล้วใช่ไหม ห้าแปดอะไรดีเนาะพี่น้องห้าแปด ห้าแปดเก้าไป เอาอีกทีดิห้าแปดเก้าเนี่ย แล้วก็ แปดสี่ แปดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งครับผมตามนี้เนาะ ใครชอบชุดไหนก็ลองดูครับพิจารณาดูวันนี้วิ่งลูดได้ที่แปดนะครับตัวที่วิ่งลูดได้มีแปด มีมีแปดมีหกแล้วก็มีหนึ่งครับวันนี้บวก เด่นละหนึ่งชุดก็เป็นหนึ่งเจ็ดห้าแปดหกแปด แปดสามแปดสี่เอาอะไรดีเอาแปดสี่แล้วกัน หกหนึ่งห้าครับผม วันนี้ลองดูครับ ชอบตัวไหนก็ลองดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด วันเข้ามาหลายวันติดๆมากแล้วก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับผม <laughs> คู่เบิ้ลคู่เบิ้ลวันนี้จัดไปที่แปดแปดครับ แปดแปดเนาะ ใครชอบอ่าวันนี้แปดมาเชฟหนุ่มก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุด เผื่อเอาไว้พิจารณาเล่นๆเนาะ ฝากนะครับตัวนี้ตัวฝาก ฝาก แปดเจ็ดไว้ในอ้อมกอดสักตัวหนึ่งวันนี้ ฝากไว้เนาะใครชอบก็ลองดูครับใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ตัวเลข เชฟหนุ่มก็คิดตามสูตร สำหรับที่คนที่จะเข้ากลุ่มนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับ ติดต่องานนะครับ ก็โทรมาได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดอ่าวันนี้กับซับร่ำรวยเขาโทรอ่า ทักมาคุยกันถ้าเกิดตกลงกันได้ก็คงจะรับเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องขอคุยกันก่อนสัก พักนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ FC ทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านนะครับผมรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ จะเข้าใกล้จะเข้าหน้าหนาวอากาศก็เริ่มเปลี่ยนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ